ตบ เสยคางคว่ำเลยดีนะ
Oh my God.
อ่ะแล้วก็หลังจากที่เราถกเถียงกันมาเป็นเวลานานแล้วว่าจะเริ่มที่บูธไหนแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะเริ่มที่บูธของ
Honda
ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมมากที่สุดในวงการรถยนต์ด้วยกันนั่นเอง
ใช่ ซึ่งหลังจากที่มีเหตุการณ์อุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดของประเทศไทยเนี่ยก็ทำให้โรงงานของ Honda ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย จมน้ำไปเลยเรียบร้อย
จมน้ำเป็นเดือนๆเลยนะแกแถมหยุดการสายการผลิตไปเป็นเดือนๆเลยเหมือนกันซึ่ง
แต่
ก็ต้องบอกขอว่าบอกว่า
อ่าฮะ
Honda เนี่ยโชคดีมากเพราะว่ารัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือด้วยการที่
งดเว้นภาษีในการนำเข้ารถยนต์ประกอบสำเร็จรูปจากญี่ปุ่น
ถูกต้อง เป็นเวลาถึงแปดเดือนด้วยกันนั่นเอง
นั่นก็หมายความว่าจะทำให้คนไทยเนี่ยได้ใช้รถยนต์ Honda Jazz City อ่า Civic Accord ซี อาร์ วี ที่ประกอบจาก
ไหนก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่ามันนำมาสู่คันนี้นี่ คันนี้นั่นเองก็คือ Honda cr-z ที่เขาเตรียมที่จะนำเข้ามาขายให้คนไทยแล้ว
ซึ่งหลังจากที่ได้รับการยกเว้นภาษีไปเป็นเวลา แปด เดือนเนี่ย ก็จะทำให้ราคาของ
อืม
Honda cr-z ที่ Honda ประเทศไทยนำเข้ามาจำหน่ายเองเนี่ย ถูกลงกว่า Grey Market ไปอย่าง
มากเลยทีเดียวเพราะว่าสืบทราบมาว่าราคาอยู่ที่ประมาณล้านกว่าๆเท่านั้นไม่ถึงสองล้านนะจ๊ะ
ล้านกว่า กว่าล่างกว่ากลางหรือกว่าบนกรุณา
อันนี้ก็ยังไม่ทราบส่วนทางนี้ก็ยังจะมีนี่จ้า Honda Civic เวอร์ชันพิเศษอันได้แก่เวอร์ชัน Sport Pearl
ก็ยังคงมีจำหน่ายอยู่เช่นเคยเช่นเดียวกับ Honda รุ่นอื่นๆ แกทำอะไร
แก
ฮะ
เราจะตั้งคำถามกับเขา
ว่า
แกถามสิ
ถามว่า จริงหรือไม่
ที่
ที่ Honda Brio ฉันไม่อยากทำร้ายเขา
โอ้ยวันนี้ฉันถามเอง
ถามเองถามเอง
หนูหนูรู้จักชิ้นนี้ไหมลูกหนูรู้จักไปปัดน้ำฝนไหมลูก อย่างเงี้ยลูก ตรงนี้มันใบนี้มันพอดีเลยนะเนี่ย
อ๋อผมรู้จักครับแต่ว่าผมใช้ Rainforce ตัวเดียวก็ไม่ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนแล้วครับเพราะว่าผมมีความสามารถมาก
นี่ได้โฆษณาหรือเปล่าคุณตามมาทันปะวะ และนี่เราก็ได้มาอยู่ที่บูธของ chevrolet แล้วซึ่งเราอยู่หน้ารถต้นแบบที่เขานำมาโชว์และภูมิใจจะนำเสนอมากนั่นคือ chevrolet ที่ชื่อว่า
miray
เป็นรถสปอร์ตไฮบริด
miray เรอะไรเรแมคโดนัลล์
มีเร ไม่ใช่จ้าเรยา
ฉันกลับบ้าน
มาพร้อมกับดีไซน์ที่แสนจะโฉบเฉี่ยวแล้วก็ชี้เห็นถึงทิศทางการออกแบบของ chevrolet ในอนาคตนั่นเอง อ่ะแล้วเนี่ยเราก็ได้มาทดสอบความสะดวกสบายในการนั่ง colorado แล้วซึ่งจากการนั่งเนี่ยก็บอกว่าฝาท้ายเนี่ยนั่งได้สบายมาก
เออ นั่งเต็มขาพอดีเลยเนาะ
ช่วงขาตรงนี้มันแบบเต็มอ่ะ
ปรับเอนก่อนนะเอน
เอ็นมาก
เอน
เอ็นเนาะ
เอน
เอ็น
เอนเอน
นอนแล้วอย่างนี้
เอน
ขึ้นด้วยโอเคจ้าขึ้นมาแล้วนะจ้า colorado ที่เปิดตัวเนี่ยเปิดตัวด้วยจุดเด่นก็คือเครื่องยนต์แบบใหม่สองเครื่องยนต์เลยได้แก่ตัว สองจุดห้า
เครื่องยนต์
ดีเซลนะ
ถูกต้อง
สองพันห้าร้อย ลิตร สองพันห้าร้อย ซีซี สองจุดห้า ลิตรจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรสำหรับแรงบิดอีกเครื่องหนึ่งก็คือ
เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรแรงม้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าและแรงบิดสูงสุดที่สี่ร้อยสี่สิบนิวตันเมตรอ๋อสี่ร้อยเจ็ดสิบโอเคบวกให้สามสิบเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตร
เจ็ดสิบ หนักแน่นจริง
นี่ เอาไปแบบว่า สงกรานต์อ่ะเวลาสงกรานต์อ่ะชวนเพื่อนๆไปใช่ป่ะ
จริงจริงสงกรานต์นี่คือ colorado นี่จะเหมาะมากเพราะว่าแรงม้าก็เยอะแรงบิดก็แยะแถมที่กระบะนี่แขนจะกว้างแสนเก๋เหลือเกิน
ถ้าเกิดว่าน้ำมันยังท่วมถึงสงกรานต์ปีหน้าฉันว่าเอา colorado เนี่ยไปลุยแล้วก็วักน้ำที่มันท่วมนะขึ้นมาสาดกันเลย
ใช่ เราก็ผันน้ำที่อยู่จากพื้นเนี่ยไปสู่เพื่อนคนอื่นแทน
แล้วลาก็ขึ้นตัว
เย้
สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ก็ได้มีการปรับปรุงรายละเอียดภายในเล็กน้อยรวมถึง
เล็กๆน้อยๆขนาด
เครื่องยนต์เบนซิน
สองจุดสี่ ลิตรเนี่ยได้มาอยู่พร้อมจับคู่กับเกียร์ธรรมดาขายเป็นรุ่นล่างสุดแล้ว
แต่คันนี้มันไม่ใช่เกียร์ธรรมดาว่ะแกโอเคไม่เป็นไรเพิ่มแอร์
แต่ไม่เป็นไรเรามาแอร์
แอร์แถวสองนะจ๊ะ
ชาบูชาบูแอร์แถวสามก็มีจ้า
นี่นี่แอร์แถวสามเห็นไหมเห็นไหมก็แค่
เงียบๆเพราะคนเยอะเลยเสียงดังมากแกลำโพงเขาก็ดังดัง
เอาล่ะอันนี้ดีเซลหรือเปล่า
ดีเซลสิเพราะหลังคาเหล็กไงมันเป็นสิทธิพิเศษแต่ที่ดีเซลจะได้หลังคาเหล็ก
เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
ก็ยังหอมเหมือนเดิมนะ
ไหนขอดมหน่อย
เห็นว่ากลิ่นหนังหอมหอมแต่สำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Hyundai Tucson crdi ที่ใช้เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรแบบดีเซลพร้อมแรงม้าเท่าไหร่ด้วย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
แรงม้า
แรงม้า
เรียกได้ว่าแรงบิดก็เยอะแรงม้าก็แยะเกียร์ก็หลายจังหวะน่าจะขับมันจริงๆเลย
แต่สิ่งที่นางไม่มีเนี่ยนะ มันคือหลังคาแก้วแบบ Panoramic Glass Roof ซึ่งสามารถเปิดได้ในตอนหน้าแล้วก็เป็นบานใหญ่แบบเต็มบานซึ่งเป็นของเก่าที่อยู่ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรแล้วก็ออปชันที่ตัดออกนอกนั้นก็จะมี
มีอะไรอีกอะ
แอร์ auto ที่ไม่มีแล้ว
โอ้
Cruise Control ก็ไม่มี
คุยตายขอโทษ
Cruise Control ก็ไม่มี
คือตัด option เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็แลกด้วยความแรง
แต่
ด้วยความประหยัด
สิ่งที่นางภูมิใจเสนอมากคือ
Metal Top หลังคาโลหะ สิ่งที่ทูซอนรุ่นอื่นไม่มี ที่นี่มีอยู่ที่เดียวคือหลังคาที่ทำจากเหล็ก เข้าใจไหมมันคือสิทธิพิเศษ
แสดงว่ายี่ห้ออื่นเป็น zinc top สังกะสีหลังคาสังกะสี
อีบ้า ประเด็นคือว่าเป็นรถนำเข้าไง แล้วเราก็ได้เครื่องที่แรงขนาดนี้ พร้อม option พอตัว แถมเป็นเซ็กซี่ เอส ยู วี ด้วย มีความเห็นว่าเป็นยังไงบ้างวิโทษ
ฉันถามคำเดียวนะพรีเซนเตอร์คนเก่ายังอยู่ไหม
ว่า อ่า นี่นี่แล้วคือนอกจากที่จะนำทูซอนมาเซอร์ไพรส์ในงานนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีโซนาต้าสปอร์ตขายอยู่เช่นเคย ซึ่งก็ยังมีความสวยงามอลังการ
ดาวล้านดวง
นอกจากรถยนต์ที่นำมาขายแล้วเนี่ยเขาก็ยังนำเอา concept car มาด้วย
และนั่นก็คือ
ซึ่ง concept car เขามีชื่อว่า Hyundai
I flow
iFlow ซึ่งเราก็จะ flow เพื่อที่จะไม่ไปดู
ไปกับ
เพราะว่าเราไม่รู้จักรถรุ่นนี้มากเท่าไหร่นัก
กับ
กลับเพราะยังไงมันก็เอามาโชว์อย่างเดียวมันไม่ทำออกมาขายอยู่แล้ว ฉันไม่แคร์
อุ่นใจอะไรอย่างงี้นะ
ไฟจะดูดไหม
อ่าเนี่ยอันเนี้ยแหละแต่อย่าเข้าไปเข้าไปดูข้างในนะเพราะรถมันรถมัน turn อยู่ตอนนี้ ครับ รถมัน turn อยู่แต่ส่องเข้าไปได้ดูเดี๋ยวจะเป็นหนึ่งในไม่กี่รายการแหละที่ได้เห็น
รุนแรงมาก แก ฉันเจอบิ๊กแบ็กอยู่ท้ายรถ
อยู่ไหน
พวกเรา ไปโรงเรียนกันเถอะ ไปโรงเรียนกันดีกว่า เย้ อีบ้า ไปคนเดียวนะฉันไม่ไป
คิดเหรอว่าจะปิดฉันได้อ่ะ ไม่มีทางและอีกอย่าง เอส วัน เขามีประตูสองด้าน
อีนี่มันร้ายนะครับหัวหน้า
First I was lost in your eyes. Everything you did was size make you hypnotize me. Hypnotize me. I made my size fit around what you did, no matter what the cost is. Then we was lost, lost. In our translation. It ain't cause we from Tokyo. Times like this in Japanese you say
นี่มัน isuzu ตัว ถังตัวล่างใช่ไหมมันมีเฉพาะตัวถังขาย ห้าหมื่น บาทแล้วไปต่อเครื่องยนต์แล้วช่วงล่างกันเอาเอง
เป็นหัวลากไงก็เหมือนสแกนเนีย volvo อะไรอย่างงี้
อันนี้ อันนี้เอาไว้ให้เขาลากหรือว่าเอาไปลากคนอื่น
เอาไปลากคนอื่น
อันนี้ก็เป็น isuzu อีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมเป็นแบบเปิดประทุน
ใช่เป็นแบบเปิดประตู
เป็น dmax เปิดประทุนนะประตูก็ไม่แถมด้วยเพราะมีเฉพาะประตูสองข้างด้านขวา
เขาเรียกว่า topless
ส่วนนี้ก็เป็นรุ่น
ต้องแล้ว
Spark นะชื่อเหมือนช่อง ยู บี ซี ดูแล้วเกิดความคิด dmax Spark
แต่ของฉันน่ะดูแล้วเกิดอย่างอื่นมากกว่า
เกิดอะไรอารมณ์วอนซีนเหรอลูก
ฉันอยากไปดูคันสีแดงขอดูหน่อยได้ไหม มีไหม
นี่ไงภาษาไทย
ไหน
นี่เป็นฟอนต์คอเดียนิวด้วยนะ
แกจำฟอนต์ได้เหรอวะฉันใช้มาสิบปีฉันยังจำไม่ได้เลย เออคอเดียนิวจริงๆด้วย
นี่มันฟอนต์ทาโฮมาของเยนิวนะ
แต่ถ้าเกิดว่าใช้เอ่ออังสนา ยู พี ซี ก็จะดูเป็นทางการนิดนึงกว่านี้หน่อย คือนางมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะ ที่นางจะใช้ภาษาไทยในจอ เอ็ม ไอ ดี ที่มากับรถในขณะที่รถยี่ห้ออื่นก็
ยังไก่กาเป็นภาษาอังกฤษอยู่เลยอ่ะเออ
แสดงให้เห็นว่า isuzu เนี่ยนางเป็นรถที่แบบว่า
เป็นผู้นำของโลกจริงๆ โอเคแล้วนะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ค่ายรถยุโรปเจ้าของโลโก้วงกลมเอ้ยวงรีสีน้ำเงินอันชื่อว่า
เขาเรียกว่า
Ford
Blue Oval
Blue Oval นั่นเอง
ไข่น้ำเงินนั่นเอง
อีบ้า <laughs> ซึ่งเขาได้เปิดตัวรถใหม่กันสักทีในงานนี้
สักที เออ
ได้แก่ Ford Ranger สุดแสนจะบึกบึนและแข็งแกร่ง
ในเวลาที่ฉันได้มาอยู่ใกล้ๆ Ford Ranger ฉันมีความรู้สึกว่าฉันได้อยู่กับผู้ชายที่แบบว่าหุ่นดี มีความอบอุ่น
หน้าตาก็ด
สามารีถพึ่งพาได้หน้าตาดีหล่อล่ำด้วย
รู้สึกอ่อนไหวกับรถยนต์คันนี้
เฮ้ยไม่เอาไปพูดแล้ว
เครื่องยนต์เนี่ยก็ได้มาพร้อมกับเครื่องยนต์กำลังมหาศาลหรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตร Common Rail Direct Injection
รวมไปถึง
Turbo เครื่องยนต์ตัวท็อป
เครื่องยนต์
สามจุดสอง ลิตร Common Rail Direct Injection Turbo แปรผันซึ่งสร้างแรงม้าได้ถึง สองร้อย แรงม้าและแรงบิดถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร เหนื่อย เหนื่อยมาก ฉันขอดูสเปคของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกหน่อยนะ
นี่แต่ที่เป็นไฮไลท์นะ เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดสอง ลิตรเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่
ห้า สูบนะโย
ห้าสูบเชียวนะแก
ทำเป็นเล่นไปของเขาแรง
ฉันขอให้แท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยหา Wildtrak ให้หน่อยสักคันหนึ่งซึ่งฉันว่านี่มันก็ Wildtrak แต่ฉันดูไม่ได้ ฉันว่าคันนู้น เล็งมาแล้วมันน่าจะเป็นคันนู้น
คันไหนเหรอ
คันนี้คันนี้เอาทีมงานหลบกันให้ดี
คันไหนเหรอ
แต่มันมีคนนั่งอยู่
ตัว Wildtrak
ฉันขอเปิดดูสเปคของคันนี้หน่อยพบว่า
พบว่า
คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction
ซึ่งมีระบบโทรศัพท์บลูทูธพร้อม Cruise Control รวมถึง Voice Command หรือที่เราที่เราเรียกกันว่า Dial คุณแม
Dial คุณแม่
่
เราสามารถ Dial นายแดง เพื่อที่จะ
Dial คุณป้า
Dial นายห้อย
เจจู
Dial เจ๊ก้อย
Dial เจจู
โอเค
นี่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 มีที่ปั่นตดด้วยนะแก ฉันเรียกว่าที่ปั่นตด
ว่า
พอตดทีนะก็กดอันนี้ใช่ปะแล้วมันก็ฟุ้งไปทั้งรถเลย
แย่อย่านั่งรถกับกล้วยนะคะท่านผู้ชมทั้งหลาย
อีว่า จอตรงกลางเป็นแบบ Ford Mondeo อย่างที่ตอยเคยว่าไว้
ฉันอยู่นี่
เก๋มากนี่เหมือนช่องข่าว ซี เอ็น เอ็น เลย เป็นจอกราฟิกที่
เป็นแบบ Ford Mondeo ก็เลยทีเดียวโอ้ย
ถูกเอาล่ะ
ขึ้น
แต่คันนี้มีไดเอาคุณแม่หรือเปล่า
โอ้ย ไม่มีเอ้ยมี
ไหนอยู่ไหน Radio
Radio.
เอฟ เอ็ม
F M frequency, please.
แปดสิบเก้า
เงียบอ่ะ
Sorry.
eighty-nine point zero
Sorry.
eighty-nine point zero
Tune eighty-nine point zero.
นะ
ขอโทษนะ
นะ
เสียงดังเนาะอีเจคนนี้
คือมันไม่ใช่แค่กระจกตรงนี้นะที่ใช้อ่ะพอก้านไฟเลี้ยวก้านปัดน้ำฝนก็ยังเป็นของ
เออเออ
Mazda ด้วยเช่นกัน
ใช่ ใช่ถูก ฉันจับผิดได้นะ รถคันนี้ใช้ชิ้นส่วนร่วมกับรถรุ่นอื่น
อย่ามาลองภูมิกับพวกเรา
เยอะแยะ
ก็สำหรับคนที่สนใจ Ford Ranger โฉมใหม่ เดี๋ยวเราก็ไปเจอได้ตามโชว์รูมทั่วประเทศ เขาบอกว่าตัวนี้หล่อล่ำมาก
สูดปากไปดีกว่า
ไปละ
ฉันอยากได้คันนี้
อยากได้ตัวสามประตูมากกว่า
ฉันอยากได้คันนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถยนต์
ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่จาก Volvo นั่นคือ s หกสิบ Drive นั่นเอง
ถูก อุปกรณ์ฟีเจอร์เด่นๆ ที่อยู่ในรุ่นเดิม สองจุดศูนย์ Turbo รุ่นเดิมก็ยังอยู่ครบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นระบบ Pedestrian Detection หรือจะเป็นระบบ City Safety รวมไปถึงระบบ Bliss
auto brake ต่างๆ
ใช่ฟีเจอร์ต่างๆ เก๋ๆ กล้องมองหลัง
แต่
โทรศัพท์บลูทูธก็ยังมีอยู่
ต้องขอบอกว่าที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย มันจะเป็น s หกสิบ Drive แบบตัวท็อป
ตัวท็อปรุ่น S ราคา สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ใช่
แต่ที่มันเป็นไฮไลท์หลักเลยก็คือเครื่องยนต์
หนึ่งจุดหก ลิตร เทอร์โบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า พร้อมแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร
จริงๆนะเวลาขึ้นมานั่ง Volvo เรามีความรู้สึกว่าโอ้มันเป็นรถที่แบบผ่อนคลายนั่งสบาย
หนังมันดูสบายสบายเนาะ
ใช่ป่ะ
หนังมันดูแบบเหมือนนั่งอยู่ในโซฟา เอาเป็นว่ารูปร่างภายนอกเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างมาจากรุ่น สองจุดศูนย์
เดิม
เทอร์โบเท่าไหร่นะ
ถูกต้อง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจ หนึ่งจุดหก Drive กันด้วย เพราะว่ามาพร้อมสมรรถนะที่น่าสนใจ ในราคาเบาๆเพียง หนึ่งล้านแปดแสนบาท
ถูก แต่ฉันอยากได้ Volvo นะ โลโก้มันเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชาย
โอ้ เพอร์เจอร์
แกไม่เพอเจอเลย
ใช่
อีบรา
และนี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอจากพวกเราสองคนนั่นเอง
ในงาน Motor Expo สองพันสิบเอ็ด
แล้วก็เจอกันใหม่ในรายการไลฟ์ในโอกาสหน้านะครับจากพวกเราสองคนตอยและกล้วย
สำหรับวันนี้
ต้องขอลากันไปแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
Oh my God.
ทำอะไรอ่ะ ถุงยังชีพเหรอ ฉันขออันหนึ่ง เอากลับบ้าน บ้านฉันน้ำท่วม มาสิ